เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกล ขออภิปรายให้สภาแห่งนี้เห็นถึงความล้มเหลวและคอร์รัปชันของรัฐบาลชุดนี้ในการปกปิดข้อมูลโรคระบาดในสุกร ลอยตัวจากความรับผิดชอบทำให้เกษตรกรรายย่อยรายกลางต้องประสบปัญหาอย่างรุนแรง บริหารราชการโดยเอื้อกลุ่มทุนใหญ่ทำให้ตอนนี้ประชาชนทุกคนจะต้องเจอกับสถานการณ์ของแพงค่าแรงถูกและจะเป็นอย่างนี้ไปต่อเนื่องยาวนานนี่คือการที่ทุกคนจะต้องรับภาระจากระบบที่ล้มเหลวด้วยเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคน ขอขึ้นสไลด์เลยครับท่านประธานครับเรายังไม่ลืมเหตุการณ์เนื้อหมูที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 หมูเนื้อแดงจาก125 บาทขยับทุกเดือนเป็น136 บาท165 บาทและร้ายแรงที่สุดในเดือนมกราคมคือ190ถึง220 บาท สาหัสก็คือหมู3ชั้น260ถึง300 บาทนะครับสวนทางกับดัชนีราคาเนื้อสุกรของโลก ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับราคาเนื้อหมูเนี่ยหยุดปรับตัวขึ้นแล้วค่อยๆปรับตัวลงจุดตัดสำคัญอยู่ที่วันที่ 11 มกราคม 2565 เป็นวันที่ประเทศไทยยอมรับโดยกรมปศุสัตว์ว่าเรามีโรคระบาด ASF ในประเทศไทยและมีการตรวจสอบการกักตุนเนื้อสุกรในห้องเย็นต่างๆถ้าไม่มีการเปิดเผยในวันที่ 11 ตรงนี้นะครับราคาหมูอาจจะทะลุไปถึง300 บาทก็ได้ ตอนนี้หมูอยู่เต็มห้องเย็นไปหมดครับตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเป็นต้นมาตรวจพบหมูในห้องเย็นไปแล้ว 1,366 แห่งมีหมูเก็บอยู่ 24.66 ล้านกิโลกรัมเป็นอย่างน้อย ประธานครับ รัฐบาลออกมาเคลมผลงานทันทีว่าแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดแต่ผมอยากจะบอกท่านประธานและพี่น้องประชาชนว่านี่มันคือละครตบตาคนไทยทั้งประเทศ เพราะจริงๆแล้วคณะรัฐมนตรีรู้มานานแล้วว่ามีโรคระบาด ASF แต่ท่องตามโพยอย่างเดียวว่าไม่มี ทำให้มีคนแค่จำนวนเล็กๆกลุ่มเดียวในประเทศไทยที่รู้สถานการณ์ ASF เป็นอย่างดีและแสวงหาความมั่งคั่ง เหยียบย่ำพี่น้องประชาชนผู้บริโภคและเกษตรกรรายย่อยที่ตอนนี้หลายคนล้มละลายหนี้สินท่วมหัว บางคนเส้นเลือดในสมองแตกตายที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ความเสียหายย่อยยับที่เกิดขึ้นในฟาร์มขนาดเล็กแต่กลุ่มทุนใหญ่ไม่กระทบกระเทือนอะไรมีหมูขายไม่อั้นกำไรมหาศาลส่งออกทะลุเป้า ตอนนี้ทุกคนต้องวิ่งหาหมูจากทุนใหญ่เพราะไม่มีหมูของรายย่อยขายแล้วกินรวบเบ็ดเสร็จ กรมปศุสัตว์ทำตัวเลขล่าสุดชี้แจงในกรรมาธิการมีการเพิ่มกำลังการผลิตการขยายฟาร์มขนาดใหญ่เต็มไปหมด เพราะรู้มาตลอดว่ามีการระบาดและถ้าใครมีหมูในปลายปีนี้และตลอดทั้งปีนี้นี่คือเวลาของการทำกำไร ท่านประธานครับ ทั่วโลกมีองค์ความรู้และแนวปฏิบัติในการกำจัด ASF อยู่แล้วมีอยู่3หลักด้วยกันหลักที่1คือหลักที่เรียกว่า alertness การแจ้งเตือนสถานการณ์การระบาดหลักที่2คือ cooperation คือความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภายในและก็ต่างประเทศ และหลักสุดท้ายคือ transparency ความโปร่งใสในการรายงานประเทศนี้ไม่มีสักอย่าง ทำตรงข้ามทั้งหมดไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีความร่วมมือและมีแต่การปกปิดเพราะมีธงอย่างเดียวคือตั้งเอาไว้ว่าทำยังไงก็ได้ให้ประเทศไทยไม่รู้ว่ามีการระบาด ผมกล้าพูดอย่างนี้ได้อย่างไร นะครับขอให้พี่น้องดูสไลด์ต่อมานี้นะครับ ปี62ครับ เราพูดเรื่องนี้ในญัตติไปเรียบร้อยแล้วว่า ประเทศของเราโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีรู้อยู่แล้วว่ามี ASF และเป็นวาระแห่งชาติ วันที่16ตุลาคมนะครับทางด้านซ้ายมือได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันควบคุมและกำจัดโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร หนังสือฉบับนี้อ้างอิงถึง3คนครับท่านประพัฒน์ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะคนแรกก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่2คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคนสุดท้ายคือรองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์3ท่านนี้อยู่ในหนังสือฉบับนี้รู้เรื่องมาตั้งแต่ปี62แล้วมีการประชุมเรียบร้อยแล้วอย่ามาอ้างว่าไม่รู้เรื่อง ท่านประธานครับ ต่อถ้าการระบาดในปี62ซึ่งอย่างน้อยนะครับมีในภาคเหนือแน่นอนและมีที่จังหวัดนครพนมแน่นอนและมีการปกปิดข้อมูลในเบื้องต้นผมรับได้ ไม่ได้บอกว่าถ้าเราจะต้องเจอโรคระบาดแล้วเราต้องประกาศทันทีมันมีผลกระทบทางเศรษฐกิจแน่นอนแต่เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในปี63ปี63นะครับมีสุกรตายมีการทำลายหมูในภาคเหนือจำนวนมหาศาลสหกรณ์เชียงใหม่ลำพูนพังย่อยยับ ปี63ถึง64ครม.มีการออกค่าชดเชยทำลายหมูไป3ครั้งรวมเป็นเงิน 1,000 ล้านบาท ทำลายหมูไป 300,000 ตัว ท่านประธานครับเราไม่มีสักตัวหนึ่งเลยเหรอที่เจอ ASF และบอกว่าเป็นการทำลายหมูด้วยโรคเพิร์สท่านประธานครับก่อนหน้าปี62นะครับประเทศไทยไม่เคยทำลายหมูด้วยโรคเพิร์สหลักแสนตัวมาก่อน โรคเพิร์สเป็นโรคประจำถิ่นมีวัคซีนแต่นี่ท่านทำลายหมูไป 300,000 ตัวเฉพาะที่ record ได้นะครับเรามาอ้างว่าเป็นโรคเพิร์สเรื่องนี้เป็นตลกห่วยๆที่ใครๆก็รู้ ท่านประธานครับ เรื่องต่อมานะครับ และ จบปี63ทั้งที่มีการระบาดอย่างกว้างขวางไปเรียบร้อยแล้วหมูตายไป 300,000 กว่าตัวแล้ว แต่จบปีจัดงานแบบนี้ครับท่านประธาน ปี63จัดงานเฉลิมฉลองนะครับเฉลิมชัยยิ้มรับผู้เลี้ยงสุกรปลื้ม ไทยเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนที่ปลอดโรค ASF ส่งออกโต 400% มันจะไม่โตส่งออกโต 400% ได้ยังไงครับรอบประเทศเขาติดกันหมด แล้วดูท่านอธิบดีนะครับยืนยิ้มแถลงการแบบนี้ในปี63นี่ผมนึกว่าท่านเป็นผู้จัดการบริษัทนะครับเนี่ย นี่อธิบดีนะฮะ นี่คือการปิดปีที่ตบหน้าคนไทยทั้งประเทศว่าปี 63 นั้นประเทศไทยไม่มี ASF นี่คือการส่งผลที่ทำให้ปี 64 คือหายนะของคนที่เลี้ยงสุกรและผู้บริโภคทั่วประเทศ ปี 63 ปกปิดข้อมูลไว้ จนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเสียหายย่อยยับ และในกลางปี 64 การระบาดลงมาที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันตก ท่านประธานครับ พอมันมีการระบาดมหาศาลขนาดนี้สิ่งที่ผู้เลี้ยงต้องทำคืออะไรครับสไลด์ลงครับ ก็คือการขายหมูถูกๆตัวหนึ่งขายกัน300 500วิ่งจับหมูกันทั้งวันทั้งคืน รีบชำแหละขายเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกทำลายและนี่คือเวลาที่โหดร้ายที่สุดที่โบรกเกอร์พ่อค้าคนกลางนั้นกดขี่ราคาของผู้เลี้ยงสุกรที่หน้าฟาร์ม ถ้าไม่ขายก็ไม่ยอมจับหมูก็จะกินวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่แพงขึ้นทุกวันทุกวันก่อหนี้ก่อสินมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเกษตรกรก็ต้องจ่ายก็ต้องยอมขายตัว300 500ลูกหมูนี่ขาย20 บาทนะครับ แล้ววิ่งจับกันทั้งวันทั้งคืนเชื้อกระจายไปทั่วประเทศ ท่านประธานนี่คือความโหดร้ายในปี 64 ที่รัฐบาลยังท่องอยู่คำเดียวประเทศไทยไม่มี ASF ถ้าจะผ่านด่านสัตว์นะครับ จับหมูกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะฮะเราไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจับนะครับเอารถ10 ล้อไปจับนะฮะ ขนกันทั้งวันทั้งคืนแล้วมันจะผ่านด่านกักสัตว์ได้ยังไงเพราะหมูทุกตัวที่ออกจากพื้นที่ระบาดจะต้องเจาะเลือด คำตอบง่ายนิดเดียวครับคันละ 1,000 1,500 บาทครับช่วงเร่งๆนี่คันละหมื่นนะฮะ เนี่ยครับความมั่งคั่งการรีดเลือดจากปูการกดขี่ข่มเหงนั้นเกิดขึ้นทั่วประเทศเพราะรัฐบาลท่องอยู่คำเดียวประเทศนี้ไม่มี ASF ภาคีคณบดีคณะสัตวแพทย์ทนไม่ไหวนะครับจริงๆไม่ใช่หน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่จะรายงานผลโรคเลย เป็นหน้าที่ของสถาบันสุขภาพสัตว์กรมปศุสัตว์แต่ภาคีคณบดีสัตวแพทย์ทนไม่ไหวมีมติให้แลบของมหาวิทยาลัยรายงานผลถึงกรมปศุสัตว์นะครับ และออกเป็นจดหมายไปถึงกรมปศุสัตว์วันที่10 ธันวาคม แลบของคณะสัตวแพทย์ทั่วประเทศพบเชื้อ ASF ของจุฬาอย่างน้อย74ตัวอย่างอันนี้ของเกษตรนะครับท่านดูในสไลด์ได้เลย นะฮะวันที่3 ธันวาคม มีการส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ ว่าเราวินิจฉัยแล้วเจอ ASF ในสุกร แต่เดือนธันวารัฐบาลยังบอกว่าไม่มี ASF ดูนี่ได้นะฮะอันนี้ผลแลบนะครับ positive นะครับใช้วิธี RT-PCR ไม่มีทางผิดพลาด ถัดไปเลยครับ ผมไม่เชื่อนะฮะว่าเราจะสามารถหมกเม็ดข้อมูลอย่างนี้ได้นี่ผมไปขุดซากหมูที่จังหวัดนครปฐมไปกับสสมิ้นนะฮะ ที่นครปฐม ขุดซากหมูที่ตายตั้งแต่กลางปี64ฝังอยู่ใต้ดินเอากระดูกไปตรวจ เจอ positive ครับท่านประธานและเป็นเชื้อไวรัสที่อยู่ในระดับสูงด้วย แต่กรมปศุสัตว์บอกไม่มี ASF ท่านประธานครับขุดไปนี่ไม่ได้เจอซากหมูเหม็นเน่านะฮะ ขุดไปนี่เจอกรมปศุสัตว์เหม็นเน่านะครับ มันเน่าขนาดไหนเน่าขนาดที่ท่องมา3ปีว่าไม่มี ASF แต่หมูหายไปเป็นล้านล้านตัว เกษตรกรเจ๊งพังพินาศคนเลี้ยงหมูหายไป 200,000 ราย รัฐบาลบอกไม่มี ASF รองนายกจุรินทร์บอกไม่รู้ นายกรัฐมนตรีบอกหมูหายไปไหนไปหาไอ้โม่งมา เนี่ยฮะผมเอาไอ้โม่งมาให้ดูแล้วฮะ ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีมีน้ำยาและมีปัญญาปรับครม.หรือไม่ ถ้าลอยตัวไร้ความรับผิดชอบแบบนี้รัฐมนตรีท่องแต่ไม่รู้ไม่รู้เป็นคุณประวิตรกันไปหมด แล้วก็กลายเป็นว่าจัดงานตบตาพี่น้องประชาชนนายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบต่อคณะรัฐมนตรีแบบนี้ยังไงถ้าปรับคณะรัฐมนตรีไม่ได้ท่านก็ไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับ ความน่าอับอายไปกันใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอกสารทั้งหมดผมส่งให้ท่านประธานนะครับแล้วฝากวางไว้ที่โต๊ะนายกด้วยนะครับผมกลัวไปไม่ถึงถ้าส่งผ่านกรมปศุสัตว์ ส่งหมูชีวิตออกไปกัมพูชาอับอายขายขี้หน้าขอสไลด์ครับ อันนี้นะครับส่งหมูมีชีวิตออกไปกัมพูชา กรมปศุสัตว์กัมพูชาตรวจเจอนะครับ กลายเป็นข่าวกลายเป็นความขายขี้หน้าของประเทศไทยนะครับบอกว่า National Institute Research for Animal Health and Animal Production confirmed that positive African Swine Fever Virus วันที่ 29 กันยายนและวันที่ 8 ตุลาคม 64 ต้องให้แลบกัมพูชามาเตือนเรานะครับว่าเรามี ASF ขายขี้หน้าเข้าไปทั่วโลกแต่ในเดือนกันยาและตุลาจนถึงธันวารัฐบาลยังบอกไม่มี ASF ท่านประธานปกติผมไม่ได้ อภิปรายเดือดอย่างนี้นะแต่ผมโกรธจริงๆว่ามันอะไรกันนักกันหนามันจะปกป้องผลประโยชน์ของใครกันนักกันหนาแล้วมันเล่นละครอะไรมันเป็นละครที่ไม่มีใครเชื่อนะครับท่านประธาน เพราะสุดท้ายกว่าจะมายอมรับกันก็ทำซะเสียไม่ได้ แล้วพอเจอเชื้อในวันที่10 มกราคมนะครับกรมปศุสัตว์เจอเชื้อท่านประธานเชื่อไหมพอยอมรับว่ามีเชื้อเนี่ยภายใน21วัน เจอเชื้อไปทั่วประเทศ มันไม่ใช่เพิ่งกระจายวันที่10ครับท่านมันอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว แบบนี้ จะให้พวกเราเข้าใจรัฐบาลเป็นอย่างไรนอกจากการปกปิดข้อมูล และปกปิดไปทำไม คำตอบก็อยู่ในงานเลี้ยงในปี 63 ที่ท่านรัฐมนตรียิ้มร่า การส่งออกโต 400% ขอสไลด์ครับ ท่านดูกราฟนี้ก็รู้ ปกติไม่ได้มีปัญญาส่งออกขนาดนี้หรอกครับ แต่ดูปี 62 63 นะครับกราฟขึ้นไปแบบนี้เลยฮะโตขึ้นไป 400% ส่งออกทั้งสุกรชำแหละส่งออกทั้งสุกรมีชีวิต ก็รอบข้างมันไม่มีหมูไงฮะอันนี้คือเวลาในการตักตวง ผมเข้าใจนะฮะว่าตอนนั้นอาจจะต้องปกปิดบ้างเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ถ้าท่านประกาศโลกนี้ตอนต้นปี 64 ผมยังพอรับได้ แต่ปี 64 จนหมูพังพินาศไปขนาดนี้ท่านยังบอกไม่มี ASF เรื่องนี้ถ้าไม่รับผิดชอบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว สไลด์ลงเลยครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างกับสถานการณ์นี้ ยังปล่อยให้รัฐบาลและกรมปศุสัตว์ที่เป็นดินแดนสนธยาปกปิดข้อมูลแบบนี้สิ่งที่เราเจอในอนาคตอันใกล้คืออะไรครับประการที่1คือทุนใหญ่จะกินรวบผูกขาดการผลิตเนื้อสุกรได้ทั้งหมด เพราะตอนนี้โรคระบาดนี้ได้ทำลายฟาร์มเล็กฟาร์มกลางฟาร์มย่อยไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นทุนใหญ่จะเข้ามาควบคุมปัจจัยการผลิตได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำวัตถุดิบอาหารก็ควบคุมได้พันธุ์สุกรก็ควบคุมได้เทคโนโลยีป้องกันโรคก็ควบคุมได้ ควบคุมได้ถึงขั้นแผงขายในตลาดสด เพราะตอนนี้เซลล์ของบริษัทนั้นวิ่งไปขายเนื้อหมูตามที่ต่างๆแล้วครับเพราะไม่มีหมูของคนอื่นจะไปขาย คุมเบ็ดเสร็จ ปกติจะต้องมีทุนเล็กทุนกลางทุนย่อยเพื่อถ่วงดุลราคากับบริษัทใหญ่ตอนนี้วงจรราคาแบบนี้จบแล้วครับท่านประธาน กินรวบเบ็ดเสร็จ ต่อมานะครับ ถ้าระบบในกรมปศุสัตว์เป็นแบบนี้ การระบาดของโรคอุบัติใหม่จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกปีเพราะมันมีวงจรอุบาทของการปกปิดข้อมูลเหมือนเดิม3 ปีเจอไป3โรคจากแอฟริกาล้วนๆเลยฮะกาฬโรคม้า lumpy skin African swine fever รวมแล้วเบาๆ 50,000 ล้านบาท แต่ท่านประพัฒน์ครับปีนี้เตรียมเจอหวัดนกนะฮะ H5N6 ตอนนี้สิ่งที่พูดกันเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับเจอที่นั่นเจอที่นี่ แต่ปกปิดข้อมูลรายงานผลไม่ได้เดี๋ยวกระทบวงการไก่ ต้องมีคนตายใช่ไหมฮะ ซูโนซีดนะครับ ถ้าคนตายเป็นคนจนคนไม่สำคัญก็จะเป็นแค่ศพศพหนึ่ง ที่ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรโควิดมั้งฮะ แล้วก็เราจะมีหวัดนกในประเทศไทยแน่นอน ประการที่3คือถ้าเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปวงการวิชาชีพของสัตวแพทย์จะหมดความน่าเชื่อถือ และทำให้มาตรฐานตกต่ำทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ผมเข้าใจสัตวแพทย์สัตวบาลทุกท่านนะฮะและเห็นใจเกษตรกรด้วยว่ามันรายงานผลช่วงแรกไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยฮะทุกคนมันดิ้นรนจนทุกคนตายกันหมดแล้วครับ เป็นวันที่เราจะต้องเงยหน้าสู้กับความอยุติธรรมที่กดขี่วิชาชีพของเราอยู่เพื่อศักดิ์ศรีจริยธรรมและก็จรรยาบรรณของวิชาชีพถ้าเราไม่กล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้องความพยายามที่จะทำให้วงการสัตวแพทย์ไปสู่ระดับนานาชาติได้ก็ล้มเหลวถดถอย และถ้าเราเกษตรแล้วสัตวแพทย์หลายคนที่อยากจะรายงานผลนี้ก็เจอว่าวงการนี้มันมีมาเฟียเยอะเหลือเกิน มาเฟียระดับฟาร์มมาเฟียระดับกระทรวง มาเฟียระดับกรม ระบบมาเฟียแบบนี้ครับทำให้วงการปศุสัตว์เราย่อยยับ ทุนใหญ่กินรวบเบ็ดเสร็จ ทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นทุกระดับทั้งในระดับของปศุสัตว์จังหวัดทั้งในด่านกักสัตว์ทั้งในแล้วก็ระหว่างประเทศ ผมถามนายกรัฐมนตรีอย่างนี้เลยครับ นายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบปกปิดในการปกปิดข้อมูลการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ความฉ้อฉลของกระทรวงปศุสัตว์ที่ทำให้ประเทศเราเสียหายขนาดนี้ได้ยังไง คุณประยุทธ์บอกให้ผมเอาไอ้โม่งออกมา ก็นั่งอยู่ข้างๆกัน และถ้าคุณหาไอ้โม่งไม่เจอนายกก็ไปส่องกระจก ว่านี่คือความรับผิดชอบของท่าน ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะครับ เราจะชั่งน้ำหนักระหว่างการประกาศโรคกับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรอบคอบโปร่งใส และเราขอเสนอทางออกที่หวังว่ารัฐบาลจะฟังบ้าง ข้อแรกครับ เราต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างน้อย3ด้านด้วยกันข้อที่1คือเราต้องทุ่มเทวิจัยและศึกษาแนวทางในเรื่องของวงจรการผลิต ระบบนิเวศทั้งหมดของการปศุสัตว์การกระจายสุกรแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุกร ตอนนี้เราไม่มีข้อมูลในมือว่าตกลงแล้วประเทศไทยมีหมูเท่าไหร่วิ่งจากจังหวัดไหนไปจังหวัดไหนบ้างทุกคนปกปิดหลบหนีภาษีหมดบริษัทใหญ่ก็ไม่เคยให้เข้าไปดูในรั้วของเขา เราต้องทำข้อมูลใหม่หมดครับไม่งั้นเราจัดการโรคระบาดไม่ได้ แล้วเมื่อเราทำข้อมูลทำ mapping ของ Ecosystem แล้วเราจะสามารถวางได้ว่าเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นที่นั่นที่นี่เราจะปิดวาล์วที่ไหนเราจะหยุดส่งหมูที่ไหน เราจะต้องมีระบบ rendering system ก็คือการทำลายซากสุกร ที่ผ่านมาทำไมเขาต้องระบายหมูกันครับก็มันไม่มีใครมีปัญญาทำลายฮะแม่หมูตัวหนึ่งหนัก250จะฝังดินก็ยากโยนลงบ่อเนี่ยบ่อเต็มแล้วนะฮะให้จระเข้กินเนี่ยจระเข้อ้วกแล้วนะฮะ มันไม่มีใครจะสามารถฝังหมูเป็นล้านล้านตัวในประเทศนี้ได้เพราะรัฐบาลปล่อยภาระในการทำลายซากสุกรไปให้เกษตรกรทำเอง ก็เลยต้องวิ่งขายกัน20 บาท100 บาท ต้องมีระบบ rendering system ทำลายซากสัตว์ติดเชื้ออย่างมีคุณภาพ ต่อมานะครับคือ Pig Board ต้องเข้มแข็งครับ เราจะต้องวางโครงสร้างและโควต้าการผลิตของรายใหญ่รายกลางรายเล็กและทำ segment ของการตลาดให้ชัดเจน ใครจะทำหมูออร์แกนิกก็ทำใครจะทำ plant based meat ที่อร่อยมีคุณภาพก็ทำใครจะทำเป็น mass production เป็นหมูอุตสาหกรรมก็ทำแต่ถ้าไม่มีการมานั่งคุยกันสุดท้ายกรมปศุสัตว์เหมือนเป็นแผนกหนึ่งของบริษัทใหญ่เท่านั้นเอง เมื่อเราท่านประธานครับข้อที่2คือเราต้องวางแผนมาตรฐานในการฟื้นฟูและพัฒนาฟาร์มรายย่อยให้ได้ ตอนนี้นะครับกรมปศุสัตว์จะต้องผนึกกำลังกับสมาคมสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มและมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ในการสร้างความรู้ในการทำฟาร์มที่มี Biosecurity แล้วเดินทางร่วมกับเกษตรกรรายย่อย ช่วยเขาในการลงทุนเป็นเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยอย่างน้อย3ปี และทำให้ฟาร์มรายย่อยกลับมาให้ได้ ใช้เทคโนโลยีออนไลน์เข้าไปช่วยเพื่อให้การเดินฟาร์ม contact สัตว์นั้นมีน้อยที่สุด อันนี้นะฮะถึงจะเรียกว่าวาระแห่งชาติ ไม่ใช่วาระของการปกปิดแห่งชาติ ท่านประธาน เรื่องของวัคซีน ก็เป็นปริศนาว่าได้หรือไม่ได้ก็ทุ่มเทวิจัยไปเลยและโปร่งใสเปิดเผยการอัปเดตสถานการณ์ให้กับเกษตรกรเป็นระยะระยะ อย่าไปแอบทำกันอย่าไปแอบใช้กันอย่าไปปล่อยให้มีการผูกขาดอย่าให้มีโบรกเกอร์อีกให้วัคซีนเป็นของที่เกษตรกรจะเข้าถึงได้และถ้ามันใช้ไม่ได้ผลก็ต้องกล้ายอมรับว่าไม่ได้ผล อันนี้ต่างหากวาระแห่งชาติ ท่านประธานครับ ข้อเสนอเหล่านี้ของพรรคก้าวไกลจะทำให้ประเทศไทยยังมีอนาคตสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่ถ่วงดุลราคากับรายใหญ่อยู่ ในการแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรม มีระบบการพัฒนาปศุสัตว์และการเฝ้าระวังโรคที่มีประสิทธิภาพ ยกระดับมาตรฐานฟาร์มการตรวจวินิจฉัยของห้องปฏิบัติการให้เป็นที่ยอมรับของนานาชาติได้ถ้ารัฐบาลคิดเล่าไปทำผมจะถือว่าเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเที่ยวไปบอกเกษตรกรให้เป็น smart farmer smart farm smart market แต่รัฐบาล stupid และกรมปศุสัตว์หมกเม็ดฉ้อฉล ถ้าไม่ทำแล้วยังขวางการทำแบบนี้ก็ออกไปได้เลยครับยุบสภาให้ประชาชนเลือกรัฐบาลชุดใหม่ครับขอบคุณครับ